โอเค ตอนนี้เราอยู่บน เอฟ อาร์ อาร์ Euro ห้า นะครับ สองร้อยสาม แรงม้า FRR-S นะ
ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ออกยังไม่ได้ลองเลย <laughs> แล้วก็
อ่ะลองก่อนก็ได้ครับพี่ลองเกียร์หนึ่งเกียร์สอง
อ่า ลอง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 การออกตัวลองอะไรก่อนให้คุ้นเคยก่อนก็ได้
โอ้โหผมเคยขับแต่ฮีโน่ไม่เคยขับอีนี่เลย
อืมมันกัน
อ๋อ
อันนี้เกียร์อะไรนี่เกียร์หนึ่งเหรอ
เกียร์หนึ่งตบขึ้นบนเนาะอันนี้ สองร้อยสาม แรงม้า
หนึ่งสองถอยดันสุด
ตอนนี้เรากำลังจะลงบ่อนะครับ ไปเอาดินก่อน พี่ชื่ออะไรนะครับ ชื่อเล่นก็ได้ครับ
ชื่อต้อมครับ
พี่ต้อมนะโอเค เดี๋ยววันนี้จะให้พี่ต้อมลอง อันนี้เป็นตัวแรงม้าสูง สองร้อยสาม แรงม้านะครับ
ก็ใส่กี่ตักครับพี่
สมรรถนะยังไงบ้างนะครับ
ใส่จักตัก
เขาไอ้
กะทิ
ก็ใส่ พอประมาณนะครับถ้างานถ้างานเหมาก็ใส่เต็มครับถ้างานเที่ยวก็ งานเที่ยวก็ใส่ประมาณ งามๆกับสี่ห้าตักครับ
อ๋อ ลองใส่ดู
นี่ตอนนี้เราลงมาละนะครับ
ว่าความสูงมาไม่ไหนเนี่ย
โอ้ความสูงด้วยนะ
น่ากลัวไหม
น่ากลัว
ก็เรียก เรียกว่าลึกอยู่เนาะ
ลึกครับลึกอยู่
ไม่ไม่อยู่แล้วครับลึกมาก
จากปากบ่อลงมานี่ลึกประมาณกี่เมตร พี่ต้อมพอมีข้อมูลไหม
โอ้ ดูสิครับเนี่ย
นี่นะ
หลายอยู่นะ
ก็จากที่คุยกับ
อันนี้เกียร์ถอยไหน
พี่ชัยอนันต์บอกว่าลึกเป็นร้อยเมตรเหมือนกันนะ
เกียร์ถอยเอ่อ
ใช่ครับใช่ใช่
จากจาก ด้านบนนะฮะ
ใช่ครับ
นี่ก็คือเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ นั่นด้านบนนะ ที่ยืนอยู่นั่นก็คือ พี่
โอ้เกียร์ถอยช้ามากเลย
พี่สนุกเกอร์นะครับ เจ้าหน้าที่ของคิงยนเรา ส่วนคันนี้เดี๋ยวกำลัง ปีนขึ้นละนะฮะ ของเรากำลังถอยครับ <laughs> เรากำลังถอยไปเอาดินนะ
ผมก็ไม่เคยขับครับ
โอ้
ผมขับแต่ฮิโน่ไง
แต่น่าจะไม่ยากนะรถใหม่ยังไงก็ขับง่ายอยู่นะ
ยังยังยัง ยังไม่ได้ขับขับง่ายอยู่
คือไหมล่ะ
อะไรนะครับ
คือแบบ
คืออยู่ครับ
คือ เดี๋ยวยังไม่ได้ใส่ดินน้ำใจเย็นๆ
ครับครับ ยังไม่ได้ใส่
<laughs> อันนี้ยังรถเปล่า
โอ้ผมไม่ได้เอาตัวมาหย่อนอีก
โอ้ เขา เขายังไม่ทันจอดเลยนะเขาตักดิน เขาตักดินแล้ว
ใช่
เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูหน่อย นี่ นี่แมคโคร
มันละกู ยังไม่เข้าตีนเลยเลยยังไม่เข้ามือ เกียร์ถอยยังช้าเลย เออ
ตักนึงประมาณกี่กิโลเนี่ยครับห้าร้อย
ก็คิวนึงครับ
โอ้ตักละกิโล
มา ครับ มันอันนี้อันนี้อันอันนี้ก็เชิงเป็นกีบุงจีมันน้อยกว่าคันนึงครับคันนึงบุงจีใหญ่กว่า อันนี้อาจจะไม่ถึงคิวอันนึงแต่ถึงคิวอยู่ ไม่ลองให้อีกคนหนึ่งคอยมาลองอีกคันหนึ่ง
โอ้ ถ้าพี่จะไปทำก็ได้นะดีครับเพราะว่าเครื่องไทยนะมันเครื่องเดียวกันเพียงแต่ว่าเครื่องนะมันคนละแรง
อ๋อเฟืองเดียวกัน ใช่ใช่
มากเฉย
อ๋อ เฟืองท้ายอันเดียวกันเกียร์เกียร์ตัวเดียวกัน
ใช่ครับ อัตราส่วนเท่ากัน
อ๋อ
แต่ว่าเมื่อก่อนนะร้อยเก้าสิบมันยังไม่มีเครื่องเครื่องจัดแบบตัวนี้มันจะมีแต่ตัวสองร้อยสิบแล้วพอมันเปลี่ยนเป็นตัวยูโรห้ามันก็เลยทำมาสองรุ่นเลย
อ๋อ อันนี้สองสามเลยเนี่ย
อะไรนะคะ
อันนี้เครื่องสองสามเนี่ย
อันนี้มันสองร้อยสามแรงมามันต้องลดแรงมาลงให้เฉยว่าแรงบิดแรงไหลของเครื่องยนต์จะเข้าถึงครับ
อ๋อ
เกียร์ก็ตัวเดิม
เดี๋ยวขอให้ตัก
นี่ถ้าเกิดว่ารวมน้ำหนักเนี่ย น่าจะเกินสิบห้าตันไหมพี่
ไม่น่าเกินครับ
ไม่น่าเกินสิบห้าตันเนาะ
ครับครับยังไม่ไม่น่าเกิน ถ้ารถพวกผมคันใหญ่ๆนั้นยางเก้ามันเกินอยู่ครับถ้าใส่
อ๋อ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เตรียมออกตัวตอนนี้ดินเต็มละ เต็มลำ
เต็มลำ
ไป
แต่คนขับยังยัง
กำลังจะขึ้นนะครับ ออกตัวเกียร์หนึ่ง
พี่พี่ไม่ต้องเร่งมากก็ได้ครับค่อยๆปล่อยขึ้นเลยลองดู
อ๋อ ยังยังไม่เคยตีนนะไม่ไม่ชินดี
<laughs>
ขับแต่ฮีโน่โอ้
ไม่ต้องเหยียบคันเร่งมากครับ
นี่ฮะ เกียร์หนึ่งออกสบายๆนะ
รถรถรถรุ่นรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันไม่ต้องเร่งเหมือนเหมือนรถ
ไม่ใช่ผมไปเกียร์สามนี่นะ
ฮะ
เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง
เกียร์หนึ่งเนาะ แล้วเกียร์สามก็สวยแล้ว
นี่ตอนนี้จะโค้งหักศอกเก้าสิบองศานะครับ
อ๋อ
โอ้
เป็นไงบ้างพี่
ยังไง
feeling เป็นไงบ้าง
พุ่ง
feel
พุ่งพุ่งดีอยู่ครับ เกียร์หนึ่งเลยเนาะเนี่ย
เสียงเทอร์โบทำงานฟีดเลยลองฟัง เทอร์โบไฟฟ้านะพี่
นี่ <laughs> เหยียบเป็นมาใช่ไหมเออเหยียบเป็นมา
เออใช่อย่าเป็นมา
เหยียบพุ่งเหยียบพุ่งเลย
เหยียบพุ่งเลยนะ
นั่นเด็ก
นี่ดินเต็ม
ครับ เต็มกล่องอยู่ครับ
ผมบอกเป็นไงเหยียบปี๊ด
เอาใครลงมาอีกบาทเนี่ย
นั่นแหละ
นี่ที่สวนเรามานะครับ จะเป็นตัว เอฟอาร์
ร้อยเก้า
อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แม็กทอล์กรุ่นใหม่ เพิ่งออกมาในเครื่องยูโรห้าเลยนะ
อ๋อ
มาเสริมทับตัว
พี่ชัยอนันต์ดิ
สองร้อยสาม แม็กทอล์ก นะคันนั้นพี่ชัยอนันต์เป็นคนลองเองเลยนะครับ
เดี๋ยว
<laughs>
ลงสวนกัน
นี่เราขึ้นมาปากบ่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วยความมั่นใจสบายๆเลยนะ นะครับ
แรง
น้ำหนักรวมเราไม่รู้แต่ว่าน่าจะใกล้เคียง สิบห้า ตันนั่นแหละ รถรวมดิน นี่เกียร์อะไร
เกียร์สามเนี่ย
เกียร์สาม
เกียร์สามแล้วมั้งนี่
นี่ก็ผ่านบูธเรา เอาน้ำเอาอะไรก่อนไหม <laughs> อ่า ไม่ต้องนะครับ ไปเลย
เกียร์สามจริงๆอ่ะดิ
เกียร์สาม
เกียร์สามไปได้ก็ถือว่าโอเคแล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้ออกตัวเกียร์สามเลยนะ
ขับเมื่อกี้เกียร์
แต่บนแต่บนทางราบ โอ้ แสดงว่า
ผมยังสับสนเกียร์อยู่ตอนนี้ยังไม่คล่องมือเพราะว่าผมขับแต่ฮีโน่ไง
เออ
อ๋อพี่หนุ่มมันเกียร์มันแบบไหนมันสลับกันเนี่ย
มันนี่ มันก็เหมือนกันนะครับแต่ว่ามัน มันไม่คล่องเหมือนเหมือนรถเจ้าของ
แต่ว่าช่องเกียร์ช่องเกียร์โอเคครับ
ครับ
ไอ้ตัว
ขึ้นเนี่ย
ไอ้ตัวนี้ก็คือ จี พี เอส
จี พี เอส
ฮัลโหลครับ
ชัดเกียร์ไหนเป็นเกียร์ไหนนี่
อันนี้เราจะจุดที่เราจะไปส่งดินนี่ห่างออกไปประมาณกี่กิโลเมตรครับ
ประมาณสิบสองโล
สิบสอง
สิบสอง
สิบสองสิบสามโลเลยครับ
โอ้
เพราะว่าไกลอยู่ครับเลยจะหอไป
เขาให้เกี่ยวจากบาท
ก็จ่ายผมหักค่าดินค่าอะไรแล้วรถหกล้อจะเหลือสามร้อยเจ็ดสิบ
อ๋อเที่ยว
หักค่าน้ำมันก็ร้อยเจ็ดสิบก็เหลือประมาณเที่ยวสองร้อยอย่างเงี้ย
อ๋อ วันหนึ่งเนี่ยจะเกี่ยวครับประมาณ
สิบครับ
โอ้โห
สองพันเนาะ
ประมาณสองพัน
ครับครับ หักแล้วน้ำมันก็มันขึ้นอยู่กับรถ ไอ้ รถใครกินไม่กินนะครับน้ำมัน
อ่า ถ้ารถเราประหยัดเราก็เหลือกำไรเยอะกว่า
ครับครับ ผมไม่ชินเลย
อันนี้ก็คือยังไม่ชินตำแหน่งเกียร์
เกียร์สาม ต้องวิ่งดูเอ้ยต้องวิ่งสักรอบมาเลยยังจะคุ้นเพราะว่ามาทีแรกก็ยังไม่คุ้น
เออ เรียกว่าเที่ยวแรก
เพราะว่าผมขับแต่ฮีโน่ไง
เที่ยวแรกก็รถหนักเลย
อ๋อพี่มันเป็นคันเร่งสายใช่ไหม
ครับแบบ
อ๋อ
มันตกเกียร์สามแล้วนะ
ใส่ดินเต็มแล้วก็วิ่งทางขรุขระเป็นยังไงบ้างครับพี่ช่วงล่างการโยนตัวเป็นไงบ้างโอเคไหมอันนี้ชุด
โอเคอยู่ครับนิ่มอยู่
อันนี้ชุดช่วงล่างมาตรฐานเนาะไม่ได้เสริมแหนบไม่ได้ทำอะไรรถโรงงานนะครับ
นิ่มอยู่ครับ
นิ่มใช่ไหม
ครับครับ
ครับ
นิ่มกว่าของผมของผมตึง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 
โยนไหมพี่โค้งไหม
ครับของผมก็ตึงตึงตึง
ไม่คันเนี้ยที่กำลังขับอยู่
อันนี้มันโยน
ไม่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 ครับ
ไม่โค้งนะไม่โยนเนาะ ก็เรียกว่านุ่มแต่ว่าก็ firm เนาะใช่ไหมพี่
ครับ ครับ
เอ่อ ผมที่นั่งอยู่ ตรงนี้เนาะก็รู้สึกไม่กระแทกกระทันนะครับ ก็รู้สึกมันมัน ไม่โยน แต่ก็มีความตึงๆมีความ firm อยู่นะครับ
อย่างนี้มันเป็นหลุมเป็นเนี่ยกลัวเนี่ยมันจะหัก
ตอนนี้เราจะขึ้นถนนเรียบละ ถนนเรียบก็ยิ่งสบายเข้าไปใหญ่
อุ้ย
ยังยังไม่ชิน พี่ต้อมจะไปเกียร์อะไร
เกียร์สอง
อ่า
มันเข้าง่ายอยู่แล้วแต่ผมไม่ชินครับ
พี่พี่ต้องใจเย็นๆนิดนึงอย่าอย่าตบแรงถ้าพี่พี่ค่อยๆเคลื่อนเบาๆอ่ะพี่จะพี่จะ
ใช่ใช่
รู้จังหวะ คือมันจะเห็นช่องล็อกมันอ่ะ เออ
สามอ่า
เนี่ยเนาะ ของผมมันตบแรง <laughs> ผมไม่ชิน
เออพี่ตบเบาๆ
มัน ใช่ใช่
ตบเบาๆแล้วมันจะไปติดติดช่องพอดีแล้วพี่จะรู้ว่าอ่าจะตบขึ้นตบลงเงี้ยมันจะพอดีฮะ
สี่ สี่ลงตรงๆเลยค่ะ ลงเลย
ลงตรงๆฮะ
ลงดิ
ชักชักมาลงตรงๆเกียร์สี่
เออ
อ่า
ตบแรงไม่ได้เนาะ
ถ้าตบแรงเราเราจะไม่ได้ไม่สัมผัส
ของผมมัน
feel อ่า
ใช่ใช่
ช่องล็อกของเกียร์มันนะฮะ
แล้วเสียงอะไรมันจิ๊ดจิ๊ด
แล้วจี
จี พี เอสจี
พี เอส
พี เอส
อ๋อ
ถ้าเราไม่ได้รูดใบขับขี่มันจะดังไปเตือนให้เรารูด
อ่า
ของผมมันตบมาอย่างนี้แล้วก็ดันอย่างนี้แล้วก็
อ่าอ่าเขาเรียก
อย่างนี้ไงมันจะไม่เก่ง
ใช้ความรุนแรงหน่อย
ว่า จะต้องปรับตัวกับรถ
<laughs> ใช่ความรุนแรง
ต้องปรับตัวกับรถนิดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวพอพี่ไปขับตัวร้อยเก้าสิบนะ ตำแหน่งเกียร์ไม่เหมือนอันนี้นะพี่
อ้าวเลย
หนึ่งหนึ่งมันตบลงนะอันนี้หนึ่งตบขึ้นนะ
อ๋อ
เออ <laughs> เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปปรับตัวอีกทีนึงนะครับ
ไปใหญ่เลยผม
อ่าตัวนี้สองร้อยสามแรงม้าเกียร์หนึ่งมันตบไปทางซ้ายแล้วก็
เกียร์ห้า
อึ๊บ
ดันขึ้น อ่า
โอ้
ถ้าร้อยเก้าสิบแรงม้ามันตบไปทางซ้ายดันลงนะ <laughs>
วิ่งไม่ต้องกลัวใครแซงเลยอย่างนี้ เพราะมันปิ้วเลย
ยังไง
ตัวนี้เป็นเทอร์โบไฟฟ้าเป็นเทอร์โบแปรผันนะฮะ
ลองเหยียบดูกำลังมันก็ได้
ไม่กล้าเหยียบ <laughs> มันยังไม่ชินมือไป
<laughs>
โอ
ของ
เออ
เค
ตัวนี้กำลังดีทุกรอบเครื่องอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นเทอร์โบแปรผันแบบไฟฟ้า
เพราะว่า คนก็จะรู้จักตัวสองร้อยสิบไงพอมาสองร้อยสามเขาก็จีว่าเอ้ยมันไม่แรงหรอก
ใช่ใช่
มันลดแรงมากมันอะไรอย่าง
อืม
บางคนบอก
นี่บริษัทอยู่ตรงไหนครับ
อยู่
สามแยกปากครับ
ตรงขามก็ไอ้สำเพ็งนะครับตรงเซฟวันนะพี่ดีไหม
อ๋อเซฟวัน
เซฟวันแล้วตรงขามตรงขามกันมาจะมีศูนย์อีซูอีกศูนย์หนึ่งอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เลี้ยวโค้งขึ้นเส้นบายพาสไปขอนแก่น
อันนี้เราก็ไปเรื่อยๆนะ
อ้าวผมก็ไปออกยีซูตรงนั้นเดี๋ยว
เนี่ยกลับบ้านเนี่ย
วีคอร์สนะวีคอร์ส
ตามทางไปเรื่อย
มีโค้ด
แถวนั้นเนี่ย
ถ้าเข้าไปก็
ๆขับถนนเรียบสบายมากเลยไม่มี
ถามหาได้เลย
เหมือนรถไม่ได้บรรทุกเลยนะ จาก feeling ที่นั่งอยู่ตอนนี้
ใช่นิ่ม
นิ่ม
ดูมันตึงๆนะพอมัน
เหมือนรถไม่ได้บรรทุกหนักอะ feeling ในการนั่งบน
พอมัน พอมัน
แต่ดินใส่มาเยอะอยู่นะ
ถนนเรียบ
แต่พอใส่ดินแล้วมันดูมันแบบตึงๆดี
แต่เราไปดูหน้างานจริง
ถ้ารถเปล่ามาจะดูกระโดดกระด้างเนาะเพราะว่ามันยังไม่ได้บรรทุกเนาะแต่ถ้ารถที่บรรทุกของมันเต็มแล้วเนี่ย
เออ
สัมผัส feeling ในการนั่งในกำลังดีเลย
ไปเซ็นไปลงแถวบันโพนี่เซ็นบันโพน
ๆไอ้เส้น ใช่ครับมันไปบ้านโพได้ไปบ้านบุได้นะ
นั่นอ๋อไปทาง เขาได้แล้วเนี่ย
อันนี้เกียร์สาม
นั่นเลย โอ้ แรง
อ๋อเกียร์สามก็ได้เลยนะมั้งเพราะว่าเครื่องมันแรง
ได้ ยังไงพี่บอก ถ้าเกิดออกเกียร์สามบ่อยๆมันจะเค็มเปลืองน้ำมันนะ
ใช่ใช่ เกียร์สองก็ดีกว่านะ
สองเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยอะออกใส่เกียร์หนึ่งแบบ
อืม
ปล่อย
พี่เปลี่ยนเกียร์ที่ประมาณรอบพันหกร้อยรอบอะครับพี่
เนี่ยเกียร์สอง
ประมาณพันหกร้อยรอบเปลี่ยนเกียร์เนี่ย
ด้วยความเคย
กำลังมันจะต่อเนื่อง
ด้วยความเคยชิน
เนี่ยเกียร์สองยังออกพรวดเลย
เหยียบ เหยียบเหยียบเกินคันเร่ง
<laughs> พี่ก็เล่นไปสามพันเลยนะ
แกคันเร่งสายมาก่อนแล้วหนูหนูนั่งดูอยู่ลักษณะการ
เออ เอ อ
เหยียบเครื่องยนต์น่ะคันเร่งคนเขาคันเร่งสายเป็นแบบนี้แหละโอ้
คือพี่ต้อมน่าจะชินกับเกี่ยวกับการฟังเสียงเครื่องยนต์
ใช่ใช่
ใช่
อ่าเพราะฉะนั้น
อันนี้มันเหยียบเหยียบเกินไปใช่ไหมครับ
จากที่เราดูเนี่ย ใช่ครับ
เพราะว่ารถผมเนี่ยต้องรู้เสียงวืดไปแล้ว
รถ รถรุ่นใหม่พี่เปลี่ยนเกียร์
มันต้องเหยียบนิดเดียวนะใช่ไหม
เปลี่ยนพันหกร้อยรอบเครื่องเสียงเครื่องยนต์ยังไม่ทันสุดพี่เปลี่ยนเกียร์เลยอันนี้แรงสุด นะ หลักการจะไม่เหมือนกับรถตัวเก่าๆหรือคันเร่งสายละนะครับ มันถึง มีกำลังแล้วก็ประหยัดน้ำมัน
ตอนแรกก็ประมาณนี้แหละครับเอาให้เกียร์ให้คล่องค่อยเราค่อยปรับเรื่องเอื่ยงล้อ
ใช ใช่ใช่
ใช่ใช่เพราะว่าเกียร์ยังยังไม่คล่องเลย
ตอนแรกก็ ดูกำลังไปเถอะ
แล้วเงินมันจะเหลือเยอะ <laughs> ถ้าเราเล่นเราเล่นรอบเครื่องเป็นตามกำลังรถนะนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ผมเปลี่ยนเกียร์เร็วหรือว่าไงครับ
เกียร์ช้าครับ
เปลี่ยนช้าไปครับพี่พี่เขาเรียกลากลากรอบมากเกินไป
อ๋อช้าเกินไปเนี่ย เอออ๋อลากรอบมากเลย
อ่า
มันต้องรีบเปลี่ยนใช่ไหม
พันหกพี่เปลี่ยนเลยพันหก
อ๋อ
ตอนเนี้ยรอบสองพันอ่ะ
เนี่ย
เนี่ยใช่
ไหนก็ดูตรงไหนดูดู
นี่นี่เกียร์อะไรละ
เห็นไหมเห็นสีเขียวๆนั่นไหมครับ
อ๋ออ๋อ
อ่าสีเขียวๆนั่นก็คือ green zone พยายามเปลี่ยนให้มันอยู่ในช่องเขียวน่ะ
อ๋อเรา
แต่
ช่วง
จะเปลี่ยนเกียร์อยู่
แต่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 ว่าถ้าเมื่อกี้พี่เหยียบแล้วพี่จะขึ้นไปเกือบสามพันวืดแล้วก็เปลี่ยน
อ๋ออันนั้นมันเปลืองน้ำมันเนาะ
อ่า มันเปลือง แต่ว่า
คือ
ไม่พี่ไม่ต้องกลัวว่าเปลี่ยน สีเขียวเรากำลังมันจะตกมันไม่ตก มันจะเป็นคันเร่งไฟฟ้ามันจะไม่เหมือนคันเร่งสาย
อืมอืม
แต่ลักษณะคันเร่งสายจะประมาณนี้แหละครับ
พอผมลากอืดเลยยังไม่ไปเลยเนี่ย
ใช่ใช่คันเร่งสายเองจะฟังเสียงเครื่องแล้วค่อยเปลี่ยน ตามอารมณ์ปู๊ดสุดแล้วก็เปลี่ยน
อันนี้มันดีกว่ากันเยอะเนาะ
มันก็มันมันมาช่วยในเรื่องของพวกประหยัดน้ำมัน แต่กำลังมันตก
เออวิ่งเบาแบบวิ่งเบาแบบ
อันนี้เกียร์เกียร์หก
เกียร์เกียร์หก
เกียร์หกครับ
นี่ลงเกียร์สุดท้ายได้นะอ่า
ใช่เกียร์
เพราะว่ารถรถนักเราจะวิ่งได้ก็วิ่งเราวิ่งวิ่งไว้ไม่มันก็
เกียร์หกนี่มันจะเป็นเอ่อเขาเรียกเกียร์ประหยัดน้ำมัน
ใช่ใช่
เกียร์โอเวอร์ได พอพอขึ้นเกียร์
นี่ถ้ามันเราไม่ถ้าเป็นรถเปล่านี่คือจะปิ้ว
ใช่
นี่มันรถนักไงมันก็ แต่มันขนาดรถนักมันยังวิ่งเลย
กำลังมันดีกว่ากันเลย ผมก็เพิ่งมานั่งไอ้ตัวสองร้อยสามเนี่ยเลยเนี่ย
อ่า
ใช่แรง
แรงอยู่
แรงเลยแหละ
สบายด้วยไม่กระแทกดี
นั่นดิ
ว่าถ้าผมเข่าเกียร์คล่องๆแล้วคือจะสบายเนี่ยผมยังเข่าเกียร์ไม่คล่องเลยไม่เคยขับอีซูด้วยไง แล้วก็มัน การเข่าเกียร์เข้าไอ้มันเหมือนเหมือนกันเนาะ อย่างว่านะ แล้วที่นี่เรายกดำยกยกยังไง
นี่ครับ พี ที โอ ก็เหยียบคลัตช์แล้วก็กด พี ที โอ ดำอยู่ฝั่งนู้น
เราก็ยกใช่ไหม
ใช่ครับยกปกติเหมือนดำตัวไปเนี่ย ดูไปเลย
ใกล้จะถึงแล้วใช่ไหมครับพี่ต้อม
ครับครับ อีกสักหน่อย
อันนี้เป็นงานอะไรครับที่จะที่เราจะไปถมดิน
เป็นเป็นงานเที่ยวครับเขาจ้างเป็นเที่ยวถ้าเป็นงานเหมาก็อีกอย่างหนึ่งครับงานเหมาเราจะใส่พูน
อ๋อ
อ๋อเน้นเต็มไว้
ครับเน้นเยอะๆใส่เยอะ
อันนี้เป็นงานเที่ยวเราก็ใส่พอดีพอดีไม่ต้องอัดเยอะ
ๆนะใส่พอดีๆให้สวย
ไม่ใช่หมู่บ้านใช่ไหมพี่เป็นเป็นเป็น
ๆเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับไอ้
อ๋อ
มันเขา กำลังจะทำหมู่บ้านน่ะ
เหมือนเจ้าของเขาจะทำทำบ้านจัดสรรเนี่ยนะ
เพราะว่าข้างในนี่มีแต่หมู่บ้าน
ใช่ใช่
ทำบ้านจัดสรร อนาคตโคราชเราน่าจะมีงานเยอะขึ้นนะเพราะว่า <laughs> กำลังมีชื่อเสียงในเรื่องของ
ใช่ใช่
โอ้โหก็จะเป็นเลย
ความปลอดภัยในการอยู่อาศัยเนาะแล้วก็ความเจริญอะไรต่างๆที่มุ่งมาสู่โคราช
อยากมีเงินไปซื้อที่ไว้
ที่ดินก็จะแพงขึ้น ที่อยู่อาศัยก็จะแพงขึ้น <laughs> อ่า ครับ เศรษฐกิจกำลังโตอย่างมากครับตอนนี้ที่โคราช
นี่ก็ไอ้ เราผ่านในร้านค้าอะไรเนี่ยเราเอาน้ำมาลดให้เขา
อ๋อมันจะได้ไม่ฟุ้งเนี่ยนะตามเส้นทางที่รถวิน
จ้างแล้วนะครับใช่ครับ ที่เขาร้องเรียนนะ เพราะว่าทีมงานผมผมจะถ้าเขาร้องเรียนเราก็เอารถน้ำมาลดให้
อ่า
มันเป็นเขตชุมชน
ครับ
แล้วเขาวิ่งเข้าวิ่งออกรถเลอะอีก <laughs> มันต้องเอาสักอย่างนะพี่เนาะ
ใช่ ครับ
<laughs> เออ
เกียร์สองเนี่ยผมยังไม่ชิน
มาตรงนี้
แต่ก็เริ่มชิน เคยจะเข่าแบบเกียร์ตัวเองแบบ
อืมอ๋อ
ตบ น
มันมัน
อ๋อมัน
ะ
เออมันกว้าง
มันชินรถที่เราขับอยู่ทุกวันไงเออ
ครับครับ ใช่ครับ
เออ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 เข้าใจได้เข้าใจได้
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเริ่มจะชินแล้วเนี่ย
ใช่
เพราะว่ามันไม่เหมือนกันไงเข้าเป็นล็อกเกียร์ก็ไม่เหมือนกันแล้วก็
ครับ เออ
โอ้ก็ตบซ้ายตบขวาแรงไงทีนี้ว่าตบอันนี้มันเบาๆเนาะดัน
โอเคต้องขออภัยด้วยเออเราต้องเข้าใจคนขับเขาด้วยว่าเออเขาขับ
เนี่ย แล้วทีนี้ผมไม่เคยขับอีซูด้วยไงผมขับแต่ฮีโน่ผมก็เลยมาลองอีใช่ใช่
เขาขับรถเขาเขาขับรถเขาทุกวันไงเขาชินไงทีนี้พอพอมา
ขับมาสิบปีแล้วมาเพิ่งมาขับอีซูเนี่ยครั้งแรก
เออ พอเปลี่ยนคันแล้วจะไปว่าเขาไม่ได้ <laughs> เออมัน
ไม่ได้อันนี้ก็ดูรอบแกรอบรอบรอบมัน
เออถูกต้องเลยถูกต้องเลย
ไม่เป็นไรพี่ รอบมันก็จะ
ลืมดู
ลากขึ้นไป
อ่า
ลืมดูล้อ <laughs> มาแต่คุย แต่ว่าผมก็
เพราะว่ามันชินนี่แล้วเพราะว่าเครื่อง
อ่านี่
อ๋อมันเข้ามาเป็น
อ๋อนี่ตรงนี้เขา
มีบ้าน
นี่เฟสเฟสแรกนี้เขาสร้างเสร็จไปแล้วอันนี้เขาจะถมเพิ่ม
ใช่
สร้างเฟสลึกเข้าไปข้างในนะครับ อ๋อ ไอ้ตรงนี้คือบายพาสหรือเปล่า
ไอ้
ไอ้ไอ้เนี่ย
ข้ามทางรถไฟ
ข้ามทางรถไฟบ้านบุบ้านตลาดเนี่ยนะครับ
เกือกม้าใช่ใช่ บ้านตลาดบ้านบุกบ้านตลาด
อันนี้เขานับคิวอ๋อฉีกตัว
นี่คนฉีกตัว คนฉีกตัว
อ๋อ
งานนะ
พี่นับคิวได้ปกติเลยนะ
นี่เดี๋ยว
โอ
เนี่ยแหละผมถม้ดักตรงนี้ไปนู่น
ไปเท กองตรงนั้น
นี่ก็เข้ามาสองเดือนแล้วมั้ง
เอ๊ะเขาทุ่มหมดจักบาทเนี่ย
เป็นล้าน
เยอะงูเหลือมบ้างไหมครับนี่นะบาทละพันหนึ่งนี่
ยังไม่
น้ำจะมา ออกสักคันมาจับธุรกิจนี้บ้างไหมครั้บ
โอ ยังก่อน <laughs> สภาวะเศรษ
<laughs> ยังก่อนเนาะยังก่อนนะ
โอ้สภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้
อ๋อ
ครับต้องต้องลาออกมาครับ
เกียร์ถอยเกียร์ถอยเนาะนี่เนาะ
ครับใช่ครับต้องลาออกมาครับเองอะถึงจะได้
คิด คิดคิดว่าเสียน้ำเห็นลู่ทางทำกินเพิ่มอีกแล้ว
ผมกลัวอย่างเดียวผมกลัวเนี่ยผมกลัวจะจม
โอ้ โอ้
ผมไม่เคยขับยาง
ถ้าจนเพราะถ้าจะ
ผมก็กลัวเหมือนกัน
<laughs> จมไม่ใช่จน <laughs> จม
จุ๋มจุ๋ม
เออเรามีรถไถดันอยู่แล้ว
นั่นไอ้นั่นไง
พี่เหยียบคลัตช์นี่พี่เหยียบ
เดี๋ยว
เหยียบคลัตช์แล้วครับ
คลัตช์ก่อน อ่า
ยกใช่ไหม
ยกเลยครับค่อยๆปล่อยคลัตช์เรา
ฮะ ยังเขาเขียวไม่คล่องเลยเนาะครับแต่ฮีโน่
ถึงปุ๊บเทปั๊บนะครับรวดเร็วทันใจต้องทำงานรวดเร็วนะ เพราะว่าวันหนึ่งเขาเรียกว่ายิ่งได้เที่ยวมากก็ยิ่งได้เงินมาก อ่ากำลังฉุดลากเหลือๆ ไปครับไปต่อเรา ปิดเอ่อปิด พี ที โอ
เสียงอะไร
ยังไม่เดียว
ปิดพี ที โอ
มันมันคล้ายๆกับว่าเตือนว่าเรายังไม่เป็นไอตอนวิดีโอนะอะไรอย่างเงี้ยคือเฉยครับ โอเคเนี่ยเดี๋ยวเราลองรถเบาดู
ทีนี้ก็เทดินเรียบร้อยเป็นรถเบาแล้ว
รถเบา
เดี๋ยวรับตั๋วใช่ไหมว่ามาเที่ยวนี้ ได้หนึ่งเที่ยวเรียบร้อยนะครับ
โอ้
ถือไว้
เอาไว้เบิกตังค์
แม่นแล้ว กันนั่นเนี่ย
นี่มาสวนกันที่หน้างาน ก่อนจะถึงที่ลงดิน
ใครละนั่งมาด้วยเอ้ยพนักงานหรือใคร
ใช่ครับก็พวกผมนี่แหละ
ใช่ครับ ก็จะมีคนนั่งแนะนำแบบนี้คนหนึ่งเหมือนกัน
เอ้าไอ้ที่แกขับนี่แกรถแกก็มาวิ่งกับผมนี่
ใช่ครับแกก็เป็นคนนำมาเนี่ยแหละครับว่า
ครับ
อ๋อ
คนประสานงาน
ใช่ครับ
ตอนนี้คือการวิ่งทำทำเที่ยวนะครับหลังจากที่ตัวเบาแล้ว <laughs> จัดไปร้อยกว่า <laughs> อ่า นั้นในแคตตาล็อก เขาบอกว่าความเร็วสูงสุดอยู่เก้าสิบเท่าไหร่นะเก้าสิบหกมั้งถ้าจำไม่ผิดแต่เมื่อกี้เกินร้อยแล้ว
เออ มันเกิน
อ่าแต่ว่าแคตตาล็อกเขาเขียนแบบ แผ่วๆ <laughs> ของจริงมันได้มากกว่า
เฮ้ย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 
ระวังนะอันนี้คุณตั้ง อ๋อ
นี่ก็เต็มลำเหมือนกันนะคันนี้
นี่
สิบล้อ
ใส่เปียกร่างนักอึ้ง แต่ว่าพี่เดินมาเอาเสื้อจะ
เสร็จจบกลับมาแล้วหนึ่งเที่ยว
แป๊บหนึ่ง
โอ้ผมต้องได้เสื้อใช่ไหมครับ
ครับผม
<laughs>
ก็ต้องมีอะไรด้วยนะ
พอดีแล้วผมอุ่นเครื่องรถหน่อย
อ่า
ครับ
นี่ก็ฝากประชาสัมพันธ์หน่อยนะคะ
ครับ โอ้โคตรแรงเลย
แล้วนะพี่พี่ชื่อจริงนามสกุลจริงอะไรนะ
ภานุพงศ์ขอหารกลาง
ภานุพงศ์
ครับ
โอเคครับขอบคุณด้วย
ทีมงานผมนะครับตอเดชบุญทีมงานเฉพาะทีมงานผม
ต่อ
ต่อเดชะบุญ
ตอเดชบุญที่ติดสติ๊กเกอร์สีชมพู
อืม
ภานุ พงศ์
โอเค
ขอ
จบแล้วหนึ่งเที่ยวกับ FRR-S สองร้อยสาม
อ่า
แรงม้ายู
เนี่ยโทรศัพท์ผมอยู่
โรห้า Max Torque นะครับ
เฟซผม ก็มี
นี่ของพี่มั้ยนี่เออ
ครับ
ส่งได้เจ้าที่
แรงนิ่มนวล
แรงนิ่มนวล
ถึงว่ามันแรงขนาดนี้
กำลังหายห่วง
แรงใช่
อ่า
แรงจนหัวหลังติดหัว
ไปขับรถตัวเองแล้วต้องตบซ้ายตบขวาหนักเลยเลยครับ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาจัดอีกทีนึงนะพี่ อีกคันหนึ่ง
เฮ้ยพี่พี่ ขอยืนถ่ายรูปยกนิ้วโชว์หน่อยหนึ่งหน้ารถ
เออ
อ่า นี่เรารอเป็นพรีเซนเตอร์ผมด่า นะครับหนึ่งสอง ครับผมไม่เอาเสือดเด้อ
ครับเดี๋ยวผมลองรถออกมา
ครับผม